บุษบา สวยก่อนแล้ว สวยก่อน สวยสวย นี่ สวยสวย สวยเร็วสวย
สวัสดีแล้ว
สวัสดีสวย หิวนะคะหิว น้องบุษบาก็หิวผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผลไม้มาให้น้องบุษบานะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆให้กับน้องบุษบาของเรานะคะ แล้วก็คุณยายทองคำนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับ มีทั้งกล้วยมีทั้ง
สวัสดีสวยก่อนเร็ว ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านก่อนน้องบุตร
มือด้วยแล้ว
เอาสูง
ครับ
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เย็นมากๆเลยนะคะ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะคะ ตกมาทั้งคืนเลยนะคะ รอบๆนะคะ ที่อยู่ของพี่บุษบานะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าเต็มเลยนะคะ มีแต่ต้นไม้นะคะ นี่ก็เป็นพ่อควานของเรานะคะ <laughs> มีแต่ต้นหญ้านะคะ ก็ต้องปลูกรอบๆนะคะ ปลูกหญ้ารอบๆนะคะ มีเป็นหญ้าลำนะคะ ปลูกไว้ให้พี่บุษบานะคะ รอบๆเลยนะคะ หญ้าที่อยู่ข้างๆของน้องบุษบานะคะ พวกเราก็ปลูกเองเลยนะคะ คุณแม่ปลูกเองเลยนะคะ อร่อยไหมคะบุษบา
อร่อยไหมมาดีกันเสียงอ่ะ เสียง
อร่อยไหม อร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย สาวท้องนะคะ ท้องได้14เดือนแล้วนะคะ ท้องได้14เดือนแล้ว น้องบุษบาคนสวยของเรานะคะ น้องคนสวยของเรา สาวสวยของเรานะคะ สาวสวย อายุ27ปีนะคะ บุษบาก็อายุ27ปี ท้องได้14เดือนแล้วนะคะ พวกเราครอบครัวพวกเราก็อยู่ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ อยู่ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ อยู่ชลบุรีนะคะ ปางช้างตกงานได้2ปีกว่าแล้ว บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ มีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้นะคะ อยู่ตรงนี้ก็เย็นสบายนะคะ